เกม Rune Factory Guardians of Azuma เวอร์ชัน Nintendo Switch 2 มีแถบสีแดง หน้าปกโหสวยงามมากเลย ผมชอบ art ภาคนี้มาก ๆ นะครับ ก็คือเป็นแบบญี่ปุ่นโบราณ โดย Marvelous นะครับ เป็นตัวเอก 2 ตัว Rate Teen นะครับ ESRB ด้านข้างนะครับ อันนี้เขาใช้เป็นแบบสีขาว แล้วก็เป็นชื่อเกมเลย เขียนว่า Nintendo Switch 2 Edition เลย ส่วนด้านหลังนะก็บอกว่าเข้าสู่ดินแดนตะวันออกของ Azuma รับประสบการณ์ของ Rune Factory แบบนำเสนอ Reimage ใหม่นะครับ แล้วก็มี Screenshot มี Artwork ของตัวเกม ตัวเกมเล่นได้ 1 คนนะครับ ทุกโหมด แล้วก็เป็น detail ของตัวแผ่น เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน นี่นะครับโอ้มาดูทีละอย่างนะ เกมนี้มีปกในนะครับ แต่ว่ากล่องมันเป็นสีแดง เขาก็ทำเป็นตัวละครฉากในเกมมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่ก็สวยดี แต่ว่ากล่องมันน่าจะใสกว่านี้หน่อย จะได้เห็น detail ของรูป ส่วนนี่ฮะ มีคู่มือมาด้วยนะครับ Special Report on Azuma Top Secret แนะนำตัวละครเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มีแนะนำหมู่บ้าน Tutorial งานดีด้วยนะครับ ใครเป็นแฟน Rune Factory เนี่ยสะสมได้เจ๋งมาก ๆ เลย ส่วนที่แผ่นนะครับ สีแดงนะครับ แล้วก็เป็นโลโก้ของตัวเกมนะครับ